สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับผมรีวิวมีดอีกแล้วนะครับ Spyderco เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ นอกจาก Kershaw นอกจาก Civivi แล้วก็ Buck แล้วนะครับ ผมเองก็ชอบ Spyderco เหมือนกันตัวนี้คือ Spyderco Resilience Lightweight นะครับ สั่งจากร้าน ดี ดี Knife ที่ระยองผ่าน Shopee ออนไลน์นะครับ ถ้า ยังไงก็ลองเข้าไปใน Google หรือเข้าไปใน Shopee แล้วก็ไป search ดี ดี Knives นะครับ K N I V E S นะครับ Knives ก็คือเป็นพหูพจน์นั่นเองครับ ชื่อร้านคือ D D Knife D D คือตัว D สองตัวนะครับ แล้วก็ Knives ตัวนี้ราคาจำหน่ายใน Shopee นะครับ อยู่ที่ สองพันห้าสิบ บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วก็ ใน Shopee ผมไม่แน่ใจนะครับ ในแพลตฟอร์มมันจะมีค่าส่งอยู่กี่บาท เมื่อซื้อครบเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสั่งจากร้านเนี่ยส่งฟรีนะครับ ถ้านอกแพลตฟอร์ม ก็ในช่องเนี่ยเคยรีวิวตัวที่เป็น Resilience จี สิบ ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง card ไว้แล้วกันนะ บริเวณด้านบนนี้นะครับ ถ้าผมไม่ลืมนะครับ กดเข้าไปดูก็จะพา เพื่อนๆไปสู่คลิปที่รีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเวอร์ชัน จี สิบ ใบเป็น satin finish นะครับ ไม่มีเคลือบ coat อะไรนะครับ เดี๋ยวมาเทียบให้ดูตอนท้ายๆคลิปด้วย รหัสของเจ้าตัวนี้คือ ซี หนึ่ง สี่ สอง พี บี บี เค นะครับ ซี หนึ่ง สี่ สอง ก็คือเป็นชื่อรหัสของ Resilience นะครับ P คือ plain B คือ black นะครับ black ก็คือเป็นใบสีดำ B ตัวแรกเนี่ยคือ black คือสีของสเกลนะครับ สีด้าม ส่วน บี เค ก็คือเป็นสีใบนะครับ black ชื่อรุ่นคือ Resilience FRN P B K นะครับ Resilience เป็นคำนามภาษาอังกฤษนะครับ แปลว่ายืดหยุ่นนะครับ แปลว่าแบบว่าสามารถปรับตัวได้นะครับ ยืดหยุ่นได้ ในกล่องนะครับ จะมีตัวมีดมาในซองพลาสติก กับคู่มือ ซึ่งอันนี้จะเป็นคู่มือที่แนะนำนะครับ ว่าในซีรีส์ของเขาเนี่ยจะมีมีดแบบไหนบ้าง จะมีตัวหน้าตายังไงนะครับ ในแต่ละเวอร์ชั่นที่เห็นนะครับ ใบหยักเนี่ยจะมีทั้งใบหยักที่เป็นซาตินด้วยแล้วดำด้วยนะครับ แล้วก็เป็นใบเรียบที่เป็นซาตินแล้วดำใน lightweight ใน จี สิบ ก็คือตัวนี้นะครับ จะมีทั้ง ตัวที่เป็นใบซาตินและใบดำเหมือนกัน แต่เขาไม่โชว์ให้ดูเฉยๆ แล้วก็ล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเดือนกันยายนมั้งครับนะครับ Spyderco ได้อัปเกรดครั้งใหญ่เลยนะครับ เปลี่ยนอัปเกรดตัวใบมีดนะครับเป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบห้า วี เอ็น ก็คือเป็นตัว แบบนี้นะครับ ด้ามสีฟ้าเป็น Lightweight ก็คือเป็น FRN แบบนี้ แล้วก็ใบเนี่ยเปลี่ยนจาก ซี พี เอ็ม แก้ไขนะครับ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนเป็นนะไม่เปลี่ยนจาก เปลี่ยนเป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบห้า วี เอ็น ที่มีความทนทาน Edge Retention ดีขึ้นและคุณภาพของเหล็กดีขึ้นด้วยนะครับ ก็คือตัวใบมีดเนี่ยผลิตในอเมริกา แล้วก็ส่งไปประกอบที่จีนนะครับ ส่วนตัว basic ที่จะมารีวิววันนี้ก็จะเป็นตัว เอช ซี อาร์ สิบสาม MOV เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวมีดเลยนะครับผม ตัวมีดนะครับก็เป็นมีดขนาดใหญ่เลยนะครับของซีรีส์คือโดยในซีรีส์ของเขานะครับจะเรียกรวมๆว่า value value ก็คือเป็นมีดราคาประหยัดคุ้มค่า เป็นราคาเริ่มต้นสำหรับคนที่สนใจ Spyderco แล้วก็อยากจะซื้อมีด Spyderco มาใช้นะครับ Spyderco จะมีโรงงานผลิตอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า ภูมิภาคด้วยกันจะมีอเมริกา ญี่ปุ่นนะครับไต้หวัน แล้วก็มียุโรปคืออิตาลี แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นจีนนะครับมี สี่ถึงห้า แห่งด้วยกัน โดยซีรีส์ Value เกือบทั้งหมดนะครับจะผลิตในจีนเกือบทั้งหมดเลย แล้วก็ญี่ปุ่นกับอเมริกาจะเป็นซีรีส์ปกติ ส่วนไต้หวันจะเป็นพรีเมียม แล้วก็ อิตาลีก็จะเป็นมีดดีไซน์แบบ custom บางรุ่น หรือว่าจะเป็นแบบ collaborate บางรุ่นนะครับ ตัวนี้ผลิตในจีน ด้ามของเจ้าตัวนี้ผลิตด้วย FRN นะครับ เต็มๆก็คือ Fiberglass Reinforced Nylon ก็คือเป็นไนลอนที่เติมใยแก้วนะครับ ก็คือ Fiberglass ก็คือเป็นใยแก้ว ไฟเบอร์คือเส้นใยใช่ไหมครับ glass คือแก้ว ก็คือเติมเส้นใยแก้วเข้าไปในเนื้อไนลอน ให้มีคุณสมบัติทนทานต่อการบิดตัวแรงกระแทกนะครับ อุณหภูมิและก็รังสี ยู วี รวมถึงการใช้งานคือบางทีเรากำมีดเราใช้มีดหนักๆเนี่ยมันก็จะมี แรงสั่นสะเทือนรวมถึงการบิดตัวของเฟรมนะครับของตัวสเกลด้วย อันนี้ก็คือได้เรื่องของน้ำหนักที่เบาลงนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นไม่แตกไม่เปราะง่ายๆด้วย โดยในรุ่นปกตินะครับ Resilience ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันที่รีวิวตอนนี้นะครับ จะมีด้ามสีดำอย่างเดียวนะครับ ที่เป็น FRN สีอื่นยังไม่เห็นออกมานะครับ ส่วนจะเป็นใบดำหรือใบซาติน ใบหยักหรือใบไม่หยักก็แล้วแต่เวอร์ชันนะครับ แต่ยังมีแค่ ด้ามดำเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น FRN แล้วก็ถ้าเป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบห้า วี เอ็น ที่ผมแจ้งไปตะกี้จะเป็นด้าม FRN สีน้ำเงินแบบนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนใบก็จะมีทั้งใบหยักใบเรียบนะครับ ตัวนี้เท่าที่เห็นเท่าที่ผมจำได้จะมีรุ่นที่เป็นใบหยักล้วนด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หยักทั้งใบเลยนะครับ แล้วก็จะมีหยักแค่ครึ่งเดียว แต่ตัวนี้จะเป็นหยัก อ่าไม่ใช่หยักสิ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใบ plain ก็คือเรียบทั้งใบนะครับ ใบมีดมีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ นิ้วนะครับ ซึ่งจะค่อนข้างยาวนะครับ ในซีรีส์ของเขาเนี่ยเขาเป็นตัวที่ยาวที่สุดแล้วนะครับ ยาวกว่า Tenacious อีก Tenacious ก็จะเป็นตัวที่เล็กกว่านะครับ เนี่ยผมจะลองใช้กาง Tenacious ให้ดู Tenacious ก็เป็นน้อมนะครับ สังเกตดูว่าดีไซน์ก็จะคล้ายกันมากนะครับ ทั้งทรงใบทั้งทรงด้ามเลย แต่ตัว ของ Tenacious จะมีความยาวแล้วก็ขนาดมิติใบที่เล็กกว่าสั้นกว่านะครับ เพราะว่าตัว Tenacious เองเป็นมีดขนาดกลางนะครับของซีรีส์เล็กสุดเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าจะเป็น Ambitious หรือว่าเป็นเล็กกว่า Ambitious อีกนะครับ ซึ่ง Ambitious กับอีกตัวหนึ่งที่เล็กๆ สองตัวนั้นนะยังไม่เห็นเวอร์ชัน Lightweight เลยนะครับ มันเบาอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยเป็นแค่เวอร์ชัน จี สิบ เท่านั้น ส่วนตัว Tenacious ตัวนี้นะครับ กับตัว Resilience เนี่ยจะมีเวอร์ชัน Lightweight ด้วย โดยตัว Tenacious ธรรมดาที่ไม่ Lightweight ก็จะเป็นด้าม จี สิบ แล้วก็มีออกมาหลายสีแล้วด้วยนะครับ มีดำสีน้ำตาลแบบนี้ นะครับ สีเขียว สีฟ้าน้ำเงินเป็น จี สิบ ก็มีส้ม แล้วก็เป็น Digital Camo แล้วก็ Carbon Fiber ก็มี ส่วนเจ้าตัว Resilience นี้เป็นมีดที่ออกมาที่หลังนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอัปเดตของมันยังมีไม่เยอะนะครับ ก็จะมีแค่ประมาณ ด้ามสีฟ้าที่เป็น เอส สามสิบห้า วี เอ็น ในใน Tenacious เองก็ออกมาแล้วนะครับ ออกมาพร้อมๆกันเลย ติดๆกันเลยนะครับ ก็มีทั้งใบหยักใบเรียบนะครับ ส่วนใบสีดำที่เป็น เอส สามสิบห้า วี เอ็น เนี่ยผมยังไม่เห็นนะครับ อาจจะตามมาในอนาคตแล้วใบทรงอื่นอะไรแบบอื่นด้วย ตัวนี้ก็จะมีใบทรง leaf pattern นะครับ เป็นทรงแบบ คล้ายๆใบไม้เรียวๆนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะใบเป็นทรง drop point นะครับ จริงๆแล้วเป็น drop point แหละ แต่ว่า Spyderco เรียกว่า leaf นะครับ leaf shape ก็คือมีลักษณะทรงใบเรียว ใบมีดแบบนี้นะเหมาะกับการใช้งานหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดซอยนะครับ การแทงหรือว่าเป็นการกรีดก็ตาม ความหนาของใบมีดอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ตั้งแต่สัน ส่วนปลายก็จะมีการลดขนาดของความหนาลงเล็กน้อย ส่วนการ grinding นะครับ การขัดคมขึ้นคมตัวนี้เป็น full flat grind ขัดคมสูงเลยก็จะลดเรื่อง resistance เวลาเราหั่น ผักนะครับผ่าแตงโมออกผลไม้อะไรพวกนี้มันจะลดแรงเสียดสีด้านข้าง ใบมีดตัวนี้เคลือบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น powder coat ชนิดหนึ่งหรือเปล่า หรือจะเป็น ไนไตรชนิดหนึ่งไหมนะครับ เป็นสีออกดำดำด้านๆค่อนข้างที่จะ ลดการสะท้อนแสงได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ คล้ายๆกับพวกใบ พวก ใบมีดของ Delica โฟร์ นะครับ Cruwear ที่ผมรีวิวไปแล้ว แต่ตัวนั้นเป็นไทเทเนียมคาร์โบไนไตร ใช่ครับไทเทเนียมคาร์โบไนไตร ที ไอ ซี เอ็น นะครับ ก็จะเป็นผิวไนไตรที่ค่อนข้างที่จะด้านแล้วก็ดำนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มเรื่องของการป้องกันการกัดกร่อนได้ดีขึ้น แต่ส่วนใบมีดเองเนี่ยเป็น เอช ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี นะครับ แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี ซึ่งเป็นสแตนเลส คุณสมบัติค่าความแข็งแล้วก็ กราฟนะครับ ใกล้เคียงกับ เอ ยู เอส เอส ในอเมริกานะครับ ก็คือไม่ได้ว่าแย่มากนะครับ ก็รับง่ายดูแลง่ายทนสนิมประมาณหนึ่งเลย ส่วนด้านข้างก็จะมี ลวดลายแมงมุมนะครับ สัมผัสดูจะไม่รู้สึกนูนนะครับ ไม่สะดุดมือเลยนะครับ รูก็จะเป็นรูแบบนี้ แล้วก็จะมี marking Spyderco กับบอกรหัสของโลหะผลิตใบมีด ส่วนด้านนี้ก็จะมีแหล่งผลิตนะครับ China แล้วก็จะมี signature ของ Eric Grazer ซึ่งเป็นดีไซเนอร์มีดเล่มนี้เป็นลูกชายนะครับ ถ้า Saul Glaser เป็นพ่อ ส่วนดีไซน์ของด้ามนะครับ มีดตัวนี้เหมาะมากๆเลยกับการใช้งานสำหรับคนที่มือใหญ่นะครับ นิ้วใหญ่ สามารถจะ grip มีดได้เต็มมือเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านบนถอยมาด้านหลังอย่างเงี้ย คนมือใหญ่ๆนี่ชอบแน่ๆนะครับ เพราะว่า ด้ามมันเต็มมือมากจริงๆ ด้านบนสันมีดจะมี jimping นะครับ เป็นลายกันลื่นอยู่ด้านบนตรงนี้ ช่วยในเรื่องของการป้องกันไม่ให้มีดลื่นมือนะครับ แล้วก็ control มีดได้ดีขึ้นด้วย คลิปสามารถที่จะย้ายตำแหน่งได้ four position นะครับ ย้ายเป็น tip up tip down right side tip up tip down left side นะครับ ซ้ายขวาบนล่างได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ชอบติดตั้งมาจากโรงงานตัวนี้เป็น tip down right side นะด้านขวา ตัวคลิปเป็นสีดำตามฮาร์ดแวร์ที่มีแล้วใบมีดนะครับ ใบมีดดำฮาร์ดแวร์ก็ดำคลิปก็ดำด้วยนะครับ สามารถจะถอดสกรูนี้ก็ย้ายฝั่งได้ ตัวคลิปก็จะแชร์กับ ผมไม่แน่ใจว่าแชร์กับรุ่น Native ไฟว์ไหมนะมันคล้ายมากเลย น่าจะแชร์กันได้นะครับ ตัวคลิปจะมีcontact อยู่บริเวณตรงกลางที่มันเป็นพื้นที่โล่งๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ แม้จะกลับตีลังกาคลิปแล้วก็ตัวปลายคลิปนี่ก็จะกดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนของ texture นะครับ texture พื้นผิวของตัว grip นะครับ จะเป็นผิวที่ Spyderco เรียกว่า bidirectional นะครับ pattern หรือว่า texture นะครับ เพราะว่าเจ้าลายนี้นะครับจะออกแบบมาให้มีลักษณะคือชี้หาเข้าเข้าไปในศูนย์กลางนะครับ คือมันจะเหมือนกระจายออก ซึ่งลายนี้นะครับออกแบบมาให้ไม่ว่าจะเป็นการจับดันไปข้างหน้า หรือจะเป็นการจับดึงถอยหลังเนี่ย เพิ่มพื้นที่หรือว่าเพิ่ม traction นะครับในการจับมากขึ้น ก็คือไม่ลื่น ถ้าใครที่ชอบความหรูนะครับ ความหรูก็คือแบบเนี้ยเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็ซื้อตัว จี สิบ ก็ได้ จะได้มาก็คือความแข็งความหรูนะครับของเนื้อวัสดุสเกล แต่ว่าน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบ กว่ากรัม หรือว่ายังไงเกือบ ยี่สิบ กรัมอะไรประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้หนักแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัม โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมกว่าๆอะไรประมาณนี้หนักเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ตัวนี้จะได้เปรียบเรื่องของ grip นะครับที่มี traction หรือว่าความสากนะครับมากกว่า จับกระชับกว่าเวลามือเปียกนะครับใช้มือใช้งานมือเปียกมือเปื้อนอย่างเงี้ยเปื้อนน้ำมันเปื้อนน้ำหรือว่าเปื้อนเลือดบางทีแบบใช้ถลกหนังสัตว์ใช้ทำอาหารอย่างเงี้ยรวมถึงโคลนอะไรพวกนี้น้ำมันอะไรเงี้ยจากมือเราเหงื่ออย่างเงี้ยครับมันก็จะ grip ได้ดีกว่า ระบบล็อกตัวนี้เป็น liner lock นะครับ ผมจะมาพูดถึงว่าทำไมเขาทำคลิปนี้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดตัวคลิปเนี่ยไปกดโดนลายพวกนี้เวลาเหน็บเข้ากางเกงแล้วดึงออกเนี่ยมันจะเกาะแล้วมันจะจิกแน่นเกินไปดึงยากเขาก็เลยออกแบบพื้นที่ตรงกลางนี้นะครับ ให้เป็นพื้นที่เรียบๆแล้วก็มีโลโก้แมงมุม Spyderco ชื่อรุ่น Resilience นะครับอยู่ ไม่ว่าจะกลับคลิปไปด้านบนด้านล่างหรือด้านซ้ายด้านขวา ปลายคลิปตรงนี้ก็จะแตะบริเวณตรงที่เป็นพื้นที่โล่งๆ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายมากเลย แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีมากๆ แล้วผมลองใช้งานดูมันจริงด้วยนะ เสียบเข้าบางทีอาจจะง่ายนะแต่ดึงเนี่ยอาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าเขาทำแบบนี้มันง่ายเลยนะครับ ท้ายมีlanyard hole นะครับ เจาะทะลุสองฝั่งเลย แล้วก็ตัวมีดเองก็จะมีช่อง สามารถจะล้างทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วย เพราะว่าเป็นมีดที่มี stand off เป็น open back แบบนี้เลยนะครับ ส่วนระบบล็อกตัวนี้เป็น liner lock ก็คือใช้แหนบสปริงที่เป็น liner สแตนเลสอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ออกแบบมาเป็น skeletonized คือเจาะลดน้ำหนักด้วย แล้วก็มีสปริงที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนแม่นยำนะ แข็งดีนะครับ ส่วนการเปิดใบมีดก็ใช้งานก็คือใช้นิ้วโป้งแจมลงไปในรู แล้วก็ดันตัวใบมีดเพื่อล็อกแบบนี้นะครับ เสียงล็อก positive ดีเลยนะครับ ส่วนการเก็บก็กัดกดนะครับ liner แบบนี้แล้วพับ ตัวใบมีดกลับเข้ามาแบบนี้ สามารถจะกางด้วยการ flick แบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้นิ้วกลางหรือว่านิ้วชี้นะครับ ดีดได้ด้วยนะครับสะบัดข้อมือช่วยนิดนึง เปิดได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวานะครับ แต่ว่าเวลาปิดเนี่ยคนถนัดซ้ายนะครับ อาจจะถนัดน้อยลงหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกฝนมากกว่านะครับ นี่คือ Spyderco Resilience Lightweight นะครับ ตัวนี้เป็น All Black ก็คือด้ามดำใบดำด้วย อนาคตถ้ามีตัวใบซาตินเดี๋ยวก็จะซื้ออีกนะครับ ผมชอบซีรีส์นี้มากเลยนะ ตัวใบสีดำเนี่ยจะ ฝืดกว่าตัวใบสีซาตินนะครับ เพราะว่าตัวใบมีสารเคลือบมันก็เพิ่มความฝืดเพิ่ม resistance มากขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบเปิดลื่นๆนะครับ ก็ซื้อตัวใบซาตินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lightweight หรือเป็น จี สิบ ก็ตาม จี สิบ ก็คือเป็นรุ่นธรรมดา ตัวนี้เป็น FRN ก็เป็น Lightweight นะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ชอบนะ เบากว่ากันนิดหน่อยนะ ประมาณ สิบ กว่ากรัม ยี่สิบ กรัมอะไรประมาณนั้น ก็รู้สึกอยู่แหละ แต่ว่า ส่วนที่ได้ขึ้นมาก็คือจะเป็นเรื่องของ grip ที่มีความสากมือมากกว่านะครับ แล้วก็ look ที่ดูดิบๆครับ ดูเถื่อนๆ แต่บางคนจะรู้สึกว่า Spyderco มันต้อง ดูแพงๆหน่อยนะ ก็เป็น จี สิบ ไปนะครับ แน่นๆ แข็งๆหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นตัว FRN หรือว่า Lightweight เนี่ย จะค่อนข้างที่จะ ชื่นชอบนะ คนส่วนมากก็จะนึกถึงตัว Lightweight อยู่แล้วนะ ผมเองชอบหมดเลยก็ซื้อหมดเลยนะครับ ถ้าใครชอบมีดใบยาวๆแบบนี้นะครับ สี่จุดสอง นิ้วเลย หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ใบหนา สาม มิล ปิดแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะครับ เมื่อปิดแบบนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลนะครับ ถ้ากางออกมาทั้งหมดคือยาว เก้าจุดสี่ศูนย์ นิ้ว หรือว่า สองร้อยสามสิบเก้า มอมอนะครับ ยาว ยี่สิบสาม เซนเลยนะ ยาวนะครับ สองพันห้าสิบ บาทนะครับ สองพันห้าสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เป็นมีดที่อยู่ในซีรีส์ที่ตัวใหญ่สุดนะครับ ถ้ามีโอกาสนำตัวเล็ก สอง ตัวนั้นที่เล็กกว่า เอ่อ Tenacious มาก็เดี๋ยวจะนำมารีวิวเทียบให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ผมเป็นอะไรกับซีรีส์นี้จังเลยไม่รู้นะ ซื้อจังเลยเนี่ย ชอบกว่าไอ้นี่อีก ชอบกว่า Paramilitary ทรี Para ทรี Paramilitary ทู อีกนะ ผมชอบมากกว่าอีกนะ เอาจริงๆ พูดตรงๆเลย Endura Delica ยังไม่ขนาดนี้เลยนะ มันเป็นมีด Liner lock ที่ อันนี้คือเปลี่ยนสเกลนะครับ จริงๆ มันเป็นสเกลสีนี้นะ นะครับ มือสองมือหนึ่งซื้อหมดอะผมชอบมากเลยนะครับ Spyderco Resilience Lightweight Resilience แล้วก็ Tenacious Series นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ HEBI RAIDEN out.